소리가 너무 작아 เสียงมันเบาไปอ่ะ 소리 좀 올려줘 ช่วยเพิ่มเสียงให้หน่อยเถอะ
너무 재밌게 잘 봤고 건강하게 돌아와. 사랑해. 영재야, 오늘 콘서트 너무 즐거웠고 뜻깊은 시간이었어. 우리 다음에 또 만나고 우리 항상 여기서 기다릴게. 안녕.
영재 오늘 공연도 고마웠고 앞으로도 응원하고 잘 다녀왔으면 좋겠어. 영재야 사랑해.
있다면 이런 게 아닐까. 나답지 않은 말.
Hello， 영재，今日睇咗你嘅演唱會，非常之開心，跟住好激動，跟住希望你喺軍隊咧可以健健康康，跟住每一日都開心。
Please stay healthy and happy. 우리 너무 행복해. Because of you.
就係咁多啦，我哋下次再見，拜拜。
Bye.
Hello，영재。我哋中意嘅原因，因為你唱歌真係好好聽啊！
中意你唱歌嘅熱誠。
너무 귀엽고 잘생겼다.
我哋會等你翻嚟㗎。
今日呢場 show 我哋都覺得好正，
好好睇啊！
好正，好精彩。
香港啊，我哋會等你。
진짜 고마워요. 너무 감동 받았어요. 그리고 우리 아가새들 영원히 기다리고 언제나 응원할게요.
龙仔，我愛你，我是青年鳥寶寶，然後我們會等你，我愛你，感謝啊，今天超棒。
龙仔你好，我刚好怀孕3个月了，然后我很高兴我可以来参加你的演唱会，然后希望你们可以健健康康的，然后等你出来，然后我的小朋友健康生出来之后，我们可以再
เราเป็นอากาเซ่ก็ยังจะรักยองแจอยู่เสมอนะคะนับวันเราก็ตั้งตารอยองแจวันที่ยองแจออกมาเราก็พร้อมที่จะ support ยองแจในระหว่างนี้เราจะฟังยองแจฟังเพลงยองแจทุกวันเลยรอ support แล้วก็รอยองแจตลอดไปนะรักนะ
วันนี้คอนเสิร์ตสนุกมากเลยนะคะ สนุกมากค่ะ รอเจออีกนะคะ มาอีกเร็วๆนะ รักนะยองแจ บาย
คอนนี้สนุกมากๆเลยยองแจไม่เสียแรงที่รอมาตั้งนาน
สัญญานะว่าจะกลับมาเราจะรอนะยองแจ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอยองแจรู้สึกว่ายองแจสดใสทั้งๆที่วันนี้เป็นวันที่เศร้าของคนไทยนะคะ แต่ยองแจก็สดใสให้ก็ให้เกียรติคนไทย
네.
약간 갑자기 뭐지 싶었는데 저는 사실 아까도 무대가 뭔가 약간 리포트가 제대로 안 돼서 그냥 갑자기 꺼진 건 줄 알고 나 그래서 마지막 콘서트 때 이러면 안 되는데.
ก็เอ๊ะอยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนนี้ก็เหมือนจะมีปัญหาแล้วก็หน้าจอดับไปแบบนี้เฮ้ยคอนเสิร์ตสุดท้ายของฉันด้วยไปแบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้
그래서 갑자기 안 좀 안 되는데 싶어. 이거 뭐, 왜 뭔데 이거?
ไฟดับแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันคืออะไรฮะ
뭐야?
มันคืออะไรอ่ะ
이거 뭔데?
คืออะไรเหรอ
기억 하나하나 부드럽게 양봉실에 담았어요.
ความทรงจำได้ใส่เข้าไป
아, 코코 제발 하지 마.
อย่าพูดถึงโคโค่สิ
아, 왜 그래? <laughs> 코코가 군대 가는 거 아니잖아.
ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะโคโค่ไม่ได้เข้ากรมซะหน่อย
아, 왜 그래?
ทำอย่างนี้ทำไม
아, 아니, 코코가 군대 가는 거 아니잖아. 왜 그래?
โคโค่ไม่ได้เกณฑ์ทหารนะ
아, 근데 진짜 똑같다.
โอ้แต่เหมือนเลยอ่ะ
와, 진짜 똑같이 생겼
ดูสิเหมือนเลยเนาะ
되게 디테일을 잘 살렸다.
โอ้เจาะ detail ได้ดีมากเลยอ่ะ
이 코가 좀 핑크색이거든요.
เพราะว่าจมูกโคโค่นี่จะออกสีชมพูอะครับ
야, 이거 입술 까만 거랑 이거 어떻게 이렇게 잘 만들었대?
โอ้ริมฝีปากดำคือเนียนมากเลยอะฮะ
고마워요.
ขอบคุณนะครับ
<laughs> 아니, 코코가 군대 가냐고. <laughs>
โคโค่เกณฑ์ทหารซะที่ไหนล่ะ
일단 잠깐만요.
แป๊บหนึ่งนะครับ
잠 깐만.
แป๊บหนึ่งนะครับ